สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอล วันนี้ครับแอดมินนะฮะเลือกคู่ระหว่างอังกฤษพบกับสมันน้อยอันดอร่านะครับซึ่งแฟนๆชาวไทยคงจะชอบกันนะครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยชอบเหลือเกินนะฮะสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยมีฐานแฟนฟุตบอลเยอะนะครับหลังจากที่ไปชนะฮังการีมาถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยคู่นี้เป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนยุโรปนะฮะในกลุ่ม L เราไปดูสภาพความพร้อมกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากอังกฤษนะฮะท่านผู้ชมจะไม่มีแน่นอนก็คือโดมินิก คัลเวิร์ตลิวินที่ถอนตัวไปแล้ว ส่วนจอร์ดันชันโชนั้นทดสอบความฟิตนะครับ อ่าโดยสภาพทีมล่าสุดนะครับของกุนซือแกเรธ เซาธ์เกตก็เพิ่งไปชนะอ่า ฮังการีมาถึง สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์นะครับที่บ้านฮังการีก็มีการ rotation หรือว่าเปลี่ยนแปลงนักเตะค่อนข้างเยอะอ่ะไล่ไปเลย มีดีแคน ไรซ์ ลาฮิมสเตอร์ลิงแฮร์รี่เคน คลายวอลเกอร์พวกนี้จะได้พักนะฮะเนื่องจากว่ากรำศึกหนักมา ส่วนตำแหน่งเซนเตอร์จอห์นสโตนนะครับ จะได้ลงเป็นตัวจริงอีกนัดหนึ่ง ส่วนแฮร์รี่แม็กควายนั้นจะได้พักนะครับอ่าหลังจากที่เล่นในนัดเจอกับฮังการีมีโอกาสได้พักเพราะเจอฮันโดราอันโดราไม่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ส่วนในตำแหน่งเอ่อทางด้านซ้าย ลุ้นกันอยู่โดยคิลันทัปเปียเนี่ยน่าจะเบียด ทางด้านของลูกชออ่าเขาบอกเบียด ในตำแหน่งฝั่งซ้ายลูกชอจะได้พักส่วนทางด้านขวาน่าจะเป็นโอกาสของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่จะแทนลีเจมอ่าประมาณนี้แหละ ส่วนทางด้านกองกลาง โดยแกเรธ เซาธ์เกตจะ ให้โอกาสจูสเบลลิงแฮมเจ้าหนูมหัศจรรย์จับคู่กับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน และ เจสซี่ลิงการ์ดด้วยอ่าเขาว่าอย่างนี้นะในแผงมิดฟิลด์แล้วก็ ที่จะเจอกับอันดอร่าคือมันมันเจอไม่หนักนะครับมันเจอทีม อ่าเป็นสมันน้อยของยุโรปอ่ะส่วนจอร์แดนซันโชนะฮะแน่นอนไม่น่าจะพร้อมส่วนแจ็คกิลลิต จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมด้วยแพทริกแบมฟอร์ดซึ่งเป็นศูนย์หน้านะ ศูนย์หน้าจากลีดยูไนเต็ดที่ติดทีมชาติอังกฤษชุดนี้มานะเจอกับอันดอร่าอ่า ส่วนของอันดอร่ากันหน่อยท่านผู้ชมโอ้โห มีนักเตะที่ได้รับโทษใบแดงก็คือมาสปูโจ และก็จอร์ดี้อาร์เอช ที่โดนใบแดงนะครับเขาบอกว่าโดนใบแดงนัดที่เจอกับซานมาริโนและเอาชนะไป สองศูนย์ อ่า โดนใบแดงไม่ได้ลงแน่นอนแหละสองคนนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะก็คืออัลเบิร์ต อาเวราดา อ่าก็จะเป็นกองหลังเช่นเคยนะครับโดยวันนี้อันดอร่าจะใช้กองหลังถึงห้าคนอ่าส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าเจอกับอังกฤษเขาบอกว่าจะต้องใช้หลังห้าคน อ่าเนี่ยเขาบอกใช้หลังห้าคนเจอกับอังกฤษ <laughs> โคตรโหดอ่า ประมาณนี้ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเราไปดู line up กันหน่อยท่านผู้ชม line up นะครับอังกฤษกับอันดอร่าโดยอังกฤษจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ อ่าประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับ จอร์แดนพิตฟอร์ดกองหลังสี่คนทางด้านซ้ายกิเลนตเปียตรงกลางทอรอนมิง จับคู่กับจอห์นสโตนส่วนขวาสุดเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โน แผงกองกลางตัวรับนะครับจูดเบลลิงแฮมจับคู่กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันส่วนแผงแนวรุกทางด้านซ้ายเป็นแจ็คกริตตรงกลางเป็นเจสซี่ลิงการ์ดส่วนขวาสุดเป็นบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลส่วนหน้าเป้านะฮะใช้แพทริกแบมฟอร์ด เรามาดูอันดอร่ากันหน่อยที่จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง หลังห้าตัวไปเลยนะครับโอ้โหเจอกับอังกฤษนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็น โกเมสนะฮะโจเซฟโกเมสกองหลังสี่คนทางด้านขวาเป็นชูสลูวิโอ เซนเตอร์นะครับมอยซานนิโคลัสนี่นะครับมอยซานนิโคลัส ส่วนอีกคนหนึ่งคือแม็กซ์ โรวาร่า ตรงกลางเลยนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะ อัลเบิร์ตอเวราดา ยืนเป็นกองหลังสามคนส่วนซ้ายสุดของพวกเขานะครับก็ใช้ โจนเซอร์วอต เนี่ยทางด้านซ้ายสุดนะครับอ่ะขยับมาที่แผงกองกลางกันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นคริสเตียนมาติเนสตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงกลางนั้นก็ใช้มาร์คเวล อีกคนหนึ่งก็จะเป็นมาร์ค เรเบส มาร์คเรเบสนะครับชื่อเหมือนกันมาร์คมาร์คเหมือนกันส่วน ทางด้านซ้ายเป็นอเล็กซ์มาติเนสอ่าคนนี้อเล็กซ์มาติเนสนะครับส่วนคนนี้เป็นคริสตินมาติเนส อ่าส่วนกองหน้าตัวเป้านะเป็นคูคู อ่านักเตะที่ยืนไว้ค้ำไว้ในแดนหน้านี่คือ line up ของอันดอร่าที่จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ก็แน่นอนเจอกับอังกฤษต้องอุดไว้ก่อนนะครับแพ้น้อยไว้คือแพ้น่ะมันแพ้อยู่แล้วแหละแต่ว่าจะแพ้เท่าไหร่ โดยสื่อเขาก็ยังมองว่า อังกฤษถล่ม ถึงแม้ว่าจะใช้หลังห้าตัวก็ยังมองว่าขาดกัน ให้ชัยชนะไปอังกฤษชนะไป สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้อ่าทางฝั่งของสื่อนะเขามองแล้วยังไม่ใช่คู่ต่อกรที่ อาจะต่อกรได้นะครับหลังจากที่อังกฤษเนี่ยไปถล่ม ฮังการีมาถึง สี่ศูนย์ เลย อ่าตอนนี้ก็มีคะแนนนำ ฮังการีกับโปแลนด์อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยถึงห้าแต้มอ่าเขาบอกห้า flights อ่า flights fly points นี่แหละ ส่วน อันดอร่า คว้าชัยชนะในนัดแรกของ รอบคัดเลือกนะฮะโดยการชัยชนะซานมาริโน สองศูนย์ แต่ว่าก็ไม่ใช่คู่ต่อกร ของซานเอ่อของอังกฤษนะครับเขาก็มองว่าเป็นแค่ ม้านอกสายตาเป็นแค่สมันน้อยให้อังกฤษถล่ม โดยเมื่อเจอกันเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย อังกฤษชนะไปถึง หกศูนย์ นะครับ อันดอร่าโดนถล่มไป หกศูนย์ นะครับนัดนี้เขาคาดการณ์ว่าจะโดนถล่มไปสี่อ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าอังกฤษนั้น rotation ค่อนข้างเยอะ นะครับพวกตัวจริงๆตัวเด่นๆนั้นไม่ได้ลงนะฮะอย่างเช่น แผงกองหน้าเนี่ยใช้แพทริกแบมฟอร์ดของลีดยูไนเต็ดเลยนะครับ ในส่วนของ ใช้เจสซี่ลินการ์ดด้วยนะฮะที่ เป็นนักเตะที่มึงติดเข้ามาใหม่แล้วก็เทนส์อเล็กซานเดอร์โนตอนนี้เนี่ยมองดูแล้วเนี่ยถ้าลูกแรกมาเร็ว อังกฤษก็อาจจะขย่ำได้นะครับเพราะว่าตัวเร็วๆเนี่ยอังกฤษเก็บไว้อย่างเช่นไรฮิมสเตอร์ลิงจอร์ดันชันโชนะครับ แต่ก็ยังมีแจ็คกิลลิตนะที่มองดูแล้ว ยังพอจะ เป็นตัวที่เด็ดนะครับยังไงก็ไม่ไม่น่าจะรอดนะครับสำหรับอันดอร่าไม่รู้ว่าจะแพ้เท่าไหร่เท่านั้นเองและไม่รู้ว่าจะโดนยิงในนาทีเท่าไหร่เพราะว่าตัวของพวกเขาก็รู้แล้วว่าคงต่อกร อังกฤษไม่ได้ก็เลยใส่หลังมาห้าคนฉะนั้นตรงนี้แอดมินมองว่าคือมีแน่ๆเนี่ยสองลูกเนี่ยมีแน่ๆไปลุ้นเอาลูกที่สามลูกที่สี่นะครับแต่สื่อเขายังมองว่าขาดไปถึงลูกที่สี่เลย โดยอัตราต่อรองนะก็คงจะคิดว่าน่าจะมีประมาณสามลูกแหละในตลาดสามลูกครึ่งหรือเปล่านะลองไปดูกันแล้วกันมันค่อนข้างขาดกันจริงๆนะเพราะอังกฤษโชว์ฟอร์มดีจริงๆบุกไปถล่มฮังการีมาถึง สี่ศูนย์ นะครับแต่พวกเขาก็ rotation นักเตะด้วยนะครับเอาเป็นว่ายังไงชุดหนึ่งชุดสองของอังกฤษก็ยังน่ากลัวอยู่อันดอร่าไม่ใช่คู่ต่อกรนะฮะก็ ลองทายผลมาดูนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแต่แอดมินคงคิดว่า น่าจะโดนถล่มเละเทะนะฮะ แต่ไม่กล้าฟันธงสกอร์นะแต่คิดว่าน่าจะเกมศูนย์เนี่ยเพราะว่าดูแล้วอันดอร่าไม่น่าจะ มาเล่นเกมของตัวเองนะคือตั้งใจจะอุดอย่างเดียวเลย แล้วก็ทิ้งกองหน้าไว้แค่คนเดียวมันทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับผมคิดว่าน่าจะ แพ้เกมศูนย์และขาดด้วยอาจจะประมาณ สี่ห้าศูนย์ นั่นแหละอ่ะแฟนบอลคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์คู่นี้มาเลยนะครับอังกฤษกับอันดอร่า